สำหรับออสซิลโลสโคปนั้นในการควบคุมที่จะให้จุดที่ปรากฏบนจอเนี่ยนะครับ มันจะปรากฏทางด้านซ้ายถึงด้านขวาเนี่ยนะมันควบคุมด้วย เขาเรียกว่าเป็นแรงดันที่ป้อนเข้าที่เพจแนวนอนนะครับ ก็คือป้อนตั้งแต่-2โวลต์จนถึง2โวลต์เนี่ยนะครับ ถ้าสมมุติว่าที่เวลา t เท่ากับ1 millisec นะครับ t เท่า1 millisec ก็คือที่จุดนี้นะครับ ถ้าเรา ดูว่าค่ามันกี่โวลต์นะครับ จุดนี้ก็คือค่ามันเท่ากับ-1โวลต์นะครับ ค่าเป็นลบนะ แต่ถ้า ที่เวลา t เท่ากับ3 millisec เนี่ยนะครับ มันก็ค่าประมาณ1โวลต์นะ ค่าเป็นบวกนะ ในกรณีที่ t มันเท่ากับ1 millisec นะครับ มันมีค่าแรงดันเนี่ยนะฮะตาม แรงดันของ ที่ป้อนที่เข้าเพจแนวนอนเนี่ยนะครับ มันมีค่าแรงดันเท่ากับ-1นะครับ จากการที่สมมุติว่าเพจแนวนอนเนี่ยมันมีความไวนะครับ deflecting sensitivity เนี่ยนะครับ มันมีความไวเท่ากับ 2 เซนต่อโวลต์นะครับ ก็คือ1โวลต์เนี่ยมัน มีความไวนะครับในการหันเหเนี่ยเท่ากับ2เซนนะครับ1โวลต์เนี่ย มันมีความไว ที่จะหันเหไปจาก จุดกึ่งกลางจอนะครับคือ2เซนแต่ถ้าแรงดันมันเป็น-1โวลต์เนี่ย มันก็จะหัน ไปที่ จุดกึ่งกลางจอเนี่ยเท่ากับลบนะเพราะว่า ค่าตรงนี้มันเป็นลบก็คือกลายเป็น-2 cm -2 cm เนี่ยก็คิดค่าจากจุดกึ่งกลางจอนะฮะ ถ้าค่าจุดกึ่งกลางจอมันอยู่ตรงด้านนี้ถ้าเป็นลบก็คือมันไปทางด้านซ้ายถ้าเป็นบวกก็คือมันมาทางด้านขวานะครับ ถ้าสมมติว่าที่ เวลา t เท่ากับ2นะครับมันมีค่าเท่ากับ0โวลต์เพราะนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้หันไปทางไหนมันก็จะอยู่ที่จุดกึ่งกลางจอนะครับ